สวัสดีครับ เจอกับผม Chef Long นะครับ ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้หยุดอยู่บ้าน วันนี้จะมาทำแกงเห็ดใส่น้ำใบยะนางนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ว่าเรามีอะไรมั่งครับผม วันนี้เราจะมาทำอาหารบ้านๆ นะครับผม มีเห็ดรวมนะครับ มีแตง มีบวบ มีฟักทองนะฮะ มีหลายอย่างผัก ถ้าชอบผักอะไรก็ใส่ได้นะครับผม อย่างแรกเราก็ไปปั่นใบยะนางให้เป็นน้ำก่อนแล้วก็กรองนะฮะ เดี๋ยวเราไปปั่นน้ำก่อนเลยนะครับ อันนี้ใบยะนางนะครับผม ใบยะนาง มันเป็นยานะฮะ มันเป็นยาคนที่กรดไหลย้อนเอยอะไรก็กินดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเด็ดใบมันไปปั่นน้ำ ปั่นเป็นน้ำแล้วก็กรองมาแกงนะครับ แต่ตอนนี้เราไปตำพริกแกงก่อนนะครับ มาดูกันตำพริกแกงนะ มีหอมแดง มีพริก มีกระเทียมนะ ถ้าชอบเผ็ด เผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่ อย่างที่ผมบอกตลอดเวลา ชอบอะไรก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเกรงใจใครเลย แล้วขาดไม่ได้เลยนี่ ผักอีตู่ <laughs> เป็นผักอีตู่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เราจะแกงเห็ดกินกันเด้อ อันนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ปลูกเองนะครับ นี่เรามีสวนครัวนะฮะ มีมะนาวนะครับผม นะ ผักอีตู่ก็ดีนะฮะ กินเพื่อสุขภาพ พวกเครื่องยา พวกอะไรเนาะ นะ ที่บ้านฮะ มีกะเพราด้วยนะครับ นี่นะ จะทำอาหารอะไรก็ได้หมด เห็นไหมครับ มะเขือ มะเขือมีอยู่ ห่วย บ่ได้ธรรมดาเด้อ เด้อ พี่น้องเด้อ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาหมึกกูด มีเบิดเลยนะ ของสวนครัวมีเบิดเลยนะ มักกินหยังมีเบิดนะ ผักบุ้ง มีผักบุ้งนำ นี่ เห็นบ่ ผักกาดหิน ฮู้จักบ่ผักกาดหินนี่ กินกับลาบนี่แซ่บ แซ่บอีหลีผักกาดหินนี่นะ ลาบก้อย มีหมดเลยนะพี่น้อง อ้าว เราปั่นเสร็จแล้วนะครับ ปั่นแล้วก็กรองเอานะ เอาแต่น้ำมันนะครับ เอาแต่น้ำมันนะ เอาแต่น้ำมันก็ใส่นะครับ ก็ดูปริมาณของเห็ดเนาะ ว่าเอาเท่าไหร่นะ แต่ชอบซดน้ำเราก็ใส่เยอะหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ เราเปิดไฟนะครับผม จะรอให้น้ำเดือดค่อยใส่ก็ได้ หรืออะไรใส่ไปเลยก็ได้ อย่าลืมตะไคร้ เราไม่ตำใส่ฮะ เราหั่นเป็นทุบ ทุบแล้วก็ใส่ จะตำใส่ก็ได้นะครับผม ของอย่างนี้นะ วันนี้กินเพื่อสุขภาพนะครับ ไปทำงานกินแต่เนื้อสัตว์ วันนี้กินแต่เห็ดมั่ง อ้าว พี่น้อง มันเดือดแล้วเด้อ นะ เดือดแล้ว ค่อยเอาพริกใส่เด้อ พริกตำเมื่อกี้นะ เออ ใส่ไปโลด ผู้ใดมักเผ็ดใส่หลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ขาดไม่ได้คือ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ มันคือปลาร้านะจ๊ะ เป็นแต่แซ่บเนาะมื้อนี้นะพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆ ก่อนให้มันเปื่อย พูดไทยยังไม่ชัดเลย พูดภาษาอีสานอีก <laughs> มีคนเขาว่าเอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราพูดหลายภาษาได้ You know, you know ครับ ค่อยๆ ไฟต้มไปนะ หลีดไฟจักหน่อย ต้ม เออ นั่นน่ะ นะ อี หอม หอม เออ ให้มันสุกเด้อ นิ่มนะ มันมีบวกนะ เราปรุงรสชาติเลยนะ ใส่อาจารย์ปูครับ ก็คือชูรสนะ หรือจะใส่คนอร์ก็ได้นะจ๊ะ เออ ขัดไม่ได้นี่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ไอ้ไม้ ไอ้ไม้นะครับ ปลาร้า ว้าย กินปลาร้าไม่ได้ ถ้าไม่เป็นตอนนะ ตายแล้ว โอ้ กลิ่นมาแล้วจ้ะ เอ้ย น้ำลายแตกปากสวกๆ เลย เนี่ย กลิ่นมาแล้วเด้อพี่น้อง กลิ่น เราก็เอาปลาร้าใส่นะ ก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้ว เพราะว่ามันจะเค็มปลาร้า หรือใครที่ไม่ชอบปลาร้าเยอะเราก็ใส่เกลือได้นะครับ ถ้าคนที่จะประหยัดปลาร้าก็ใส่เกลือกับปลาร้าผสมกันแน่นะครับ ของผมใส่ปลาร้าเยอะๆ เดือดแล้ว ชิมเบิ่งแหน่ พอบ่รสชาติ เผ็ดนำ โอ้ ชิม ชิม ชิมก่อน ชิมก่อน แซ่บบ่ นัว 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 เอ้ย ชิมดูก่อน นัวบ่ นัว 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 แซ่บ ถ้าไม่ใส่ปลาร้านี่ไม่นัวเลยนะครับผม นัวนี่คือนัวปลาร้านะครับ เออ เนี่ยนะ นั่น อร่อย อร่อย คนที่เคยต้มเนี่ยอาจจะต้มไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้ามีปลาร้าต่อนเนี่ยใส่ลงไปเลย ก็ยิ่งอร่อยยิ่งหอมยิ่งเนาะ พอดีไม่มีปลาร้าต่อนว่ะ มีแต่ปลาร้าน้ำก็เอาตามที่มีแล้วกันนะครับ แป๊บเดียวมันก็สุกหมดแล้วก็นิ่มอ่ะนะ ทั้งแตงทั้งเห็ดทั้งอะไรนี่นิ่มนะ บวบนะครับ ชอบผักอะไรก็ใส่ได้หมดเลยครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะ สูตรผมเองนะครับ ไม่ได้ตามสูตรใครหรอก คือเราชอบกินอะไรก็ใส่ไปนะ มีฟักทองด้วยเนาะ ครับ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปนะ ผักอีตู่มันหอมนะครับ ต้มไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกก็คือเวลาเราหั่นฟักทองเนาะ อย่าหั่นชิ้นใหญ่ หั่นบางนิดนึง มันจะได้ใช้เวลาน้อยลง ไม่อย่างนั้นนี่ พวกบวบเอย พวกเห็ดนี่นิ่มหมด ฟักทองยังไม่นิ่มนะครับ ผมอะใส่ทีเดียวเลย ง่ายดีนะครับ เราก็จะใส่ผักอีตู่แล้ว ตอนนี้นิ่มหมดละ ฟักทองก็โอเคละนะครับ ใส่ลงไป พี่น้อง โอ้ กลิ่นผักอีตู่ขึ้นมาเลย ผักอีตู่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ใบแมงลักครับ ฮู้จักแต่ผักอีตู่ บ่ฮู้จักใบแมงลัก นะ เราก็ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลยนะครับผม มันสุกหมดแล้วครับ เราปิดไฟเลยนะ รสชาติก็นัวแล้วครับ เตรียมตัวกินข้าว ตักข้าว ใส่ถ้วยเลย โอ้ สีสันสวยนะ เมื่อกี้ใบยะนางน้ำนี่ยังสีเขียวอยู่เลย ตอนนี้ไม่ละฮะ เห็นไหม โอ้ ควันนะ สีสันมีสีเหลือง สีเขียว สีแดงนะ เพื่อสุขภาพฮะ อันนี้แน่นอนเลยครับผม น้ำลายแตกเลย พี่น้องอย่าลืมนะ ไปทำดูนะ โอ้ เป็นแต่แซ่บ เป็นแต่แซ่บเด้อ พี่น้องกินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ มา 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 พี่น้อง มากินข้าว มานะพี่น้อง มากินข้าวเด้อ นี่ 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 แกงเห็ดเด้อ นี่แกงเห็ดครับ เห็ด นัว ใส่ปลาร้า ถ้าเป็นต่อนคิดว่าน่าจะอร่อยกว่านี้ ข้าวไม่กินแล้ว กินแกงอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง อย่าลืมนะ ไปทำกินนะครับ ไม่คุยแล้ว ไม่คุยแล้ว